นะครับ ก็อยู่กันที่สนามสุประพฤกษ์นะครับผม ในวันฝนตกนะครับวันนี้ ท้องฟ้าก็ มืดครึ้มนะครับ ลมแรงมากตอนนี้ก็ อยู่ที่หลุมหนึ่งนะครับ ระยะกี่หลาเนี่ยแค่นี้ ห้าร้อยสิบเก้าหลาพาห้าทวนลมนะครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ไม่มี mulligan ไม่มี mulligan เลยนะ ซัดเลย เดี๋ยวสวิงก่อนนะครับ โอ้โหช็อตพัตเบอร์ดี้ทำไมเบาจัง เยี่ยมพานะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ
ยังไงคะ นายจะไปปักตรงไหนคะ
เตี้ยหน่อย ตีอัด ลงมาทางนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ มายัง
เอาเลยสิคะ แล้วแต่นายอ่ะ โอ้โหย อ่า
ยัง
เอาเลยค่ะ เหลืออีกร้อยหนึ่ง
นี่
เอ้ย
สวยเลยเห็นไหม
สวยงาม ลมใต้
มาถึงหลุมสี่แล้วนะครับ หลุมสี่พาสี่นะครับเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้นี้เราออกพานะครับเรามาสองพาแล้วนะฮะตีมาสามหลุมนะครับ โหวันนี้ตีดีมากนะครับ การตีกอล์ฟที่ไม่มีแรงกดดันเนี่ยมันก็จะอีกอารมณ์หนึ่งนะฮะ แต่ถ้าเกิดตีกับเพื่อนๆเนี่ยมีการ ติด ปลายนวมอะไรเงี้ย มันก็จะรู้สึกเกร็งนะครับรู้สึกแบบเออตีแล้วแบบกดดันคาดหวังอะไรเงี้ย แต่มาตีกับ เพื่อนมาตีกับแฟนเนี่ยก็จะไม่มีความคาดหวังนะครับ สกอร์ก็จะดีมากนะครับ นี่เวลาเราตี เราก็ต้องจำความรู้สึกนี้ไว้เนาะ ก็ต้องห้ามมีแรงกดดันนะครับ มาดูหลุมสี่กันจะเป็นยังไง พาสี่ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หลุมสี่นะครับพาสี่ระยะสามร้อยเจ็ดสิบห้าหลานะครับผมก็จะออกด้วย stealth นะครับอืมข้างหน้านะครับก็ เป็นแฟร์เวย์กว้างๆนะครับ วันนี้สกอร์น่าจะดีนะครับตีโดยไม่มีแรงกดดันเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
Stealth นี่คืออะไรนะคะ ตีแล้วลูกหาย
อ๋อ stealth นี่คือไม้ล่องหนครับ
อ๋อ อะไรล่องเห็นคะ
ไม้ล่องหนแต่ลูกไม่ล่องหนครับลูกอยู่ครับ
ไม้หายไปหรือลูกหาย อ๋อ ลูกอยู่
เรามาดูกันนะครับว่าเราจะตีได้ไหมนะครับ เล็งบ่อทรายนะครับ เอ๊ะ โอ้โห
เห็นไหม
หายจริงนะครับ เราตีช็อตสองนะครับตีช็อตสอง
เออเดี๋ยวก่อนนะคะบริการเขาให้หลุมแรกไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ mulligan อันนี้เขาเรียกนับนับช็อตสองถ้าเราตีถ้าเรายอมตีที่ tee off นะครับเรานับสองได้นะครับต้องตกลงกับก๊วนนะฮะ
แล้วกวนไม่อนุญาตล่ะ
ไม่ได้ครับก๊วนต้องอนุญาต
ก็กวนไม่อนุญาต
นี่
เอ้
มันต้องอย่างนี้
ย
ถึงจะถูก นั่นไงเห็นไหมตรงไหม โอ้ เขาจะขึ้น ระยะประมาณแปดสิบหลา โอ้ยไม่ได้นะครับ
ที่โมกันนะคะเขาจะโมว่าอะไรคะ
อยู่ที่ พาพาสี่สั้นนะครับ สองร้อยแปดสิบห้าหลานะฮะทวนลมนิดหน่อย นี่เราจะตี
ค่ะ
on นะ
on ไหนคะ
one on
on the wa- on the water
โดย สเตล
on the wa- on the water หรือ on the เอ่ออะไรวะ
on green ครับ
on green
แน่นอน ไม่มีทางรอดร้อยสองร้อยแปดสิบห้า หลา
water and green
สองร้อยแปดสิบห้าหลาครับอันนี้เราตีไม่ได้นะเพราะว่าเขายังอยู่บนกรีนนะฮะ
อ๋อ
เราเลยให้เขาลงกรีนก่อนนะฮะ
แล้วเราก็ไปลง water
No
อ่า เดี๋ยวจะดูตามคำโม้นะคะ ว่าจะโม้ได้สมคำโม้ไหม
โอ้ย ไม่ถึงอ่ะดูเรื่องคออ่ะ กลับมา กลับมาโอ้โหเพิ่งจะกลับตรงปลาย ดีครับ เยี่ยม นี่เรามาถึงหลุมที่สิบกันแล้วนะครับรอบสองแล้วนะครับ หลุมนี้นะครับพาสี่นะครับ ระยะสามร้อยหกสิบหลานะครับเดี๋ยวผมจะตีตัดตรงต้นไม้นี่ไปเลยนะครับ โอเคปะ ตรงต้นพุ่มไม้นี่นะ โอ้สวย
สวยมาก
ไปไหนอะ นะครับหลุมที่สิบนะครับ tee off ของคุณอ้อนะครับ นั่นแหละโดนพื้นอยู่เลย รู้สึกจะที่เดิมเลยนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่หลุมที่สิบเจ็ดแล้วนะครับพาสี่สั้นนะครับสองร้อยหกสิบห้าหลานะครับ เราจะตี on นะครับ เราจะเล็งขอบ นู่นเลยนะครับขอบน้ำ กรีนนะครับ ดูที่ว่า เราจะตี on ไหมนะครับ ลองดู ของวันนี้มันต้องลอง
มานี่
ปลอดภัยครับแต่ออกขวาครับลมสนามสุภาพฤกษ์เนี่ยนะครับก็เป็นสนามที่สั้นนะครับดูเหมือนว่าจะสั้นแต่ความเป็นจริงแล้วนี่ฮะเห็นลมไหมครับ นี่ลมพัดแบบหืมแรงมากนะครับ ใครที่คิดว่าจะตี on ก็ไม่หมูนะ ถ้าตีโด่งนิดนึงเนี่ยก็ มันก็จะลมก็จะหอบนะครับ แต่ถ้าเราตีเลียดไปก็มีโอกาส ตกน้ำนะครับโอ้ก็ยากอยู่นะครับ ถึงหลุมสิบแปดกันแล้วนะครับหลุมสุดท้ายนะครับมาดูคุณอ้อ tee off นะครับ ระยะ สามร้อยกว่าหลานะครับพาสี่ ไปแล้วครับ ส่วนเราก็ tee off มาสองร้อยกว่าหลานะครับ นู้นครับอยู่ตรงนู้นครับนู้น นี่นะครับโอ้โหแล้วเราก็สอง on นะครับอย่างสวยงามนะครับ ระยะสองร้อยหลานะครับตีมาด้วยไฮบริดนี่ระยะ อยู่ประมาณสามคันธงนะครับเราก็จะมาลุ้นเบอร์ดี้กันนะครับในพาร์สี่หลุมสุดท้าย ดูว่าเราจะเบอร์ดี้ได้ไหมนะครับ ระยะนี้นะครับโหไม่มีลายด้วยนะครับน่าจะได้นะครับเบอร์ดี้หลุมสุดท้ายนะครับหลุมเทอร์โบ
เบาจัง
จบด้วยพานะครับโห ตรงๆเลยนะ มาขึ้นสี่นะครับ ตีลูกชมพูนะครับ โอ้โห ตีมาอย่างกับพัดนะครับ เบรกไว้ก่อนปึ๊บ นี่นะครับ ลูกมันเด้งกลับมานะครับ มันตกแล้วมันถอยหลัง
เหมือนมีวิญญาณสะกิด
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเขาจะพัด พาได้ไหมนะครับ ไม่ว่าเขาจะขึ้นเท่าไหร่ก็ตามนะครับ เขาจะพัดเบอร์ดี้พัดพานะครับ ดูเทคนิคการตั้งลายของเขานะครับ เอาพัตเตอร์วางเลยนะฮะ ดูนะครับว่าเขาจะได้เบอร์ดี้ไหมนะครับ หลุมนี้ อ่ะลุ้นเบอร์ดี้เขาหน่อย เบอร์ดี้ สุดยอดนะครับโอ้ย ขึ้นสี่นะครับ one on <laughs> จบไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับสองคนนะครับ ผัวเมียนะครับ มาออกรอบกันที่สุภาพฤกษ์นะฮะ <laughs> ก็วันนี้ก็ตีแบบ relax relax นะฮะ ตีบ้างหยิบบ้างอะไรบ้างนะฮะ ก็สกอร์ก็น่าจะดีนะฮะ ได้มาหลายพาร์อยู่นะครับ ของคุณอ้อนนี่ก็ไม่รู้เท่าไหร่ตอนนี้ คุณอ้อนเท่าไหร่แล้ว สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปของเรานะครับ และชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมสวัสดีครับ